สวัสดีครับ วันนี้พอมีเวลาว่างก็มีไอเดียครับเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อ Play to Win นะครับเป็นไอเดียที่พี่ภูมิเนี่ยตกผลึกกับตัวเองมาก็เลยเขียนเป็นบทความไว้ใน Facebook แล้วแต่ว่าวันนี้มีเวลาว่างเลยอยากจะมาอ่านบทความนี้นะครับพร้อมกับขยายความ ให้เพื่อนๆที่ไม่ใช่สายอ่านชอบเป็นใช้เป็นสายฟังฟังเพลินๆเวลาทำงานหรือขับรถลองฟังไปด้วยนะครับ คำว่า Play to win เนี่ยคำนี้พี่เชื่อว่าหลายๆคนแปลออกนะครับแปลว่าคือฉันเล่นเพื่อชนะนะครับแต่จริงๆความหมายของมันเนี่ยแก่นที่แท้จริงของมันคืออะไรนะครับ ตอนแรกๆที่พี่ได้ยินคำนี้ พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีนะแต่ว่าเราไม่ได้เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งหรอกจริงๆแปลชัดๆตรงตัวเนี่ยมันแปลว่า ฉันมาเล่นเพื่อจะชนะหรือจริงๆแล้วคือเกมนี้มันต้องเป็นของฉันนะครับไมเคิลจอร์แดนเนี่ยครับนักบาสในตำนานตลอดกาลเคยพูดเอาไว้ว่า I play to win whether during practice or real game นะแปลเป็นไทยว่า ฉันเนี่ยมาเล่นนะครับเพื่อจะชนะไม่ว่าจะเป็นช่วงฝึกหรือว่าจะเป็นเกมจริงๆนะแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆแล้วในจิตใต้สำนึกของคนที่จะชนะเนี่ย เขาไม่มีคำว่าล้อเล่นนะครับคือแม้กระทั่งตอนฝึกเขาก็ฝึกอย่างจริงจังคือจะฝึกเป็นผู้ชนะแหละในทุกๆขณะที่เขาทำคือเขาฝึกเป็นเพื่อเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับ สมมุติเรามีพอร์ตหนึ่งที่เราเอาไว้ฝึกนั่นก็แปลว่าเป็นพอร์ตที่เราฝึกเพื่อจะชนะไม่ได้ฝึกเล่นๆนะครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่เราทำเป็นประจำแล้วเราใช้สิ่งนั้น คิดเนี่ยมันอาจจะไปฝังอยู่จิตใต้สำนึกคือถ้าเราเล่นๆกับเขาตลอดเวลาต่อให้เราพูดว่าเป็นพอร์ตทดลองพอร์ตเล่นแต่ถ้าเกิดเราเล่นกับเขา เรายังวางแผนด้วยความไม่รอบคอบเรายังเข้าด้วยความด้วยอารมณ์ยังรู้สึกว่ามันยังไงก็ได้อยู่มันแบบไม่จริงไม่จังเนี่ย มันก็แปลว่าขณะที่เรามองว่าเป็นการซ้อมเราก็ไม่ได้ซ้อมเพื่อจะเป็นผู้ชนะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดก่อนว่าเราจะต้องชนะตั้งแต่ตอนซ้อมนะครับถ้าคุณอยากเป็นผู้ชนะคือคุณจะต้องชนะแม้กระทั่งวันไหนฝันคุณก็ต้องชนะนะครับ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ยจะสร้างภาพจำนะครับโอเคทีนี้มันจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเราตั้งใจละเอียดรอบคอบตั้งแต่ขั้นตอนการฝึก มีการจดบันทึกหาสาเหตุที่จะชนะนะครับสามารถเขียนออกมาได้ว่าชนะเพราะอะไร แล้วก็สามารถเอาสาเหตุนั้นเนี่ยเอาไปทำซ้ำได้นะครับตั้งแต่ช่วงฝึกนะครับมันจะทำให้คุณชนะในเกมจริงอย่างมั่นใจด้วยนะเพราะว่าตอนฝึกคุณก็ชนะได้อย่างต่อเนื่องและมากเพียงพอนะครับลองถามตัวเองดูนะครับว่าทุกวันนี้คุณได้ตั้งใจที่จะ ฝึกฝนและตั้งใจที่จะชนะตั้งแต่ตอนฝึกหรือเปล่านะครับถ้าคำตอบคือไม่นะพี่บอกได้เลยว่าคุณไม่มีทางชนะในตลาดจริงนะครับเพราะว่ามันแค่ฟลุกนะครับขอถามอีกครั้งนะครับคุณรู้คีย์ที่ทำซ้ำได้หรือยังนะครับคุณสามารถเขียนมันออกมาเป็น1 2 3 4ที่ต้องทำได้ไหมที่ต้องดูได้ไหมถ้าไม่ได้ก็แปลว่าคุณยังไม่มีท่าไม้ตายนะครับแล้วคุณต้องรอถึงเมื่อไหร่พี่ขอถามนะครับ ต้องให้ใครมาบอกให้คุณเริ่ม หรือเปล่านะครับจะมีคนคนนั้นที่มาบอกไหมนะครับ ถ้าอยากชนะในเกมจริงเกมที่ฝึกคุณก็ต้องชนะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าได้ฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับลองตะโกนออกมาดังๆในห้องนะครับว่าเกมนี้มันต้องเป็นของฉันนะต่อไปนี้ฉันจะจริงจังฉันจะชนะตั้งแต่ตอนฝึกนะครับ โอเคสำหรับคอนเทนต์นี้ก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังนะครับผมขอบคุณครับ